พลังบุญใส่บาตรพระวัดป่าสร้างอ่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่ วัดมงคลรัตน์หรือวัดป่าสร้างอ่างบ้านสร้างอ่างตำบลโพนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วัดป่าบ้านสร้างอ่างเป็นสถานปฏิบัติธรรมของ คณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย ชาวพุทธ ทั่วโลกหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อการบรรลุธรรมดวงตาเห็นธรรม
โก ภะวะ
ทานศีลภาวนาคือรากแก้วของมนุษย์
อะภิวา ทา สุขัง พะลัง
มนุษย์คือรากเหง้าของศาสนา บุญกิริยาวัตถุสิบอย่าง การกระทำที่ก่อให้เกิดบุญเข้าถึงสวรรค์นิพพาน หนึ่ง ทานนะมัย การให้แบ่งปันต่อผู้อื่นเป็นสิ่งของหรืออภัยทาน สอง ศีละมัย การรักษาศีล ห้า แปด สิบ และสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามลำดับ สาม ภาวนามัย บุญเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบ ทำสมถะเข้าใจแจ้งตามความจริง สี่ อปัจจายนะมัย การอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพบูชาคนที่ควรบูชา เช่นบิดามารดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห้า เวยยาวัจจมัย การขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นที่ชอบที่ควรหรือจิตอาสา หก ปัตติทานมัย การแผ่เมตตา เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย การยินดีในการทำความดีไม่อิจฉาริษยา แปด ธรรมสวนามัย การฟังพระธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้า การอ่านศึกษาพระธรรม เก้า ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟัง สิบ ทิฏฐชุกัมมะ ทำความเห็นให้ตรงตามหลักธรรม ความจริง มีเหตุผล เช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั่นคือการทำบุญสิบอย่างของชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลก มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ รัตนะตยานุภาเวนะ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สนับสนุนโดยที่สวยทำเลดีนครหลวงเวียงจันทน์ลาว ที่ดินจัดสรรโดยบริษัทเทพมงคลพัฒนาสรรหาสิ่งดีๆให้กับพี่น้อง ดินงามทำเลดีของเมืองชัยธานีนครหลวงเวียงจันทน์ผ่อนฟรีดอกเบี้ยสามปีครับพี่น้อง อยู่ในสังคมเมืองทางคอนกรีตน้ำประปาไฟฟ้าการคมนาคมสะดวก เทพมงคลพัฒนาจัดหาดินดีบ้านงาม ราคาเข้าถึงได้ให้พี่น้องนครหลวงเวียงจันทน์ บ้านงามถูกใจผู้อยู่ดินดี อยู่ในสังคมเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์ต้องมาที่เทพมงคลพัฒนา บริหารงานโดยท่านเสี่ยงหงเทพสุวรรณ ทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม